สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้มีสาส์นจาก Being จากหลากมิติค่ะ จิตวิญญาณที่รัก ฉันเป็นนักเดินทางหลายมิติที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ และในเวลาเดียวกัน ฉันก็มีประสบการณ์ในมิติที่3ที่เป็นภาพลวงตา แต่ในเวลาเดียวกัน ฉันก็อาศัยประสบการณ์จริงอื่นๆ ในไทม์ไลน์อื่นๆ บางไทม์ไลน์ฉันก็เป็นผู้พิทักษ์มิติที่สูงกว่านั้น ปกป้องยานแม่ของแผ่นดิน บางไทม์ไลน์ฉันก็ช่วยเทพเจ้า angel บางทีฉันก็ทำภารกิจเฉพาะกิจ เพื่อปลดปล่อยพลังงานของยานแม่หลายแห่งในระดับหลายมิติ รวมถึงโลกดาวเคราะห์ดวงนี้ในจักรวาลเดียวกัน ฉันขอเปิดเผยความคิดของฉันว่าสิ่งที่จะช่วยให้ฉันเห็นภาพอนาคตของโลกนี้โดยอัตโนมัติคือมนุษย์ คุณโปรดฟังฉัน คุณสามารถรักษาตัวเองได้ โดยไม่ต้องฟังคำลวงเท็จของผู้อื่น คุณสามารถออกจากมิตินี้ได้ด้วยตัวเอง ฉันเป็นมนุษย์ธรรมดาในมิติที่3เช่นเดียวกับคุณ ฉันมีประสบการณ์กับความเจ็บปวด ฉันไม่ได้สมบูรณ์แบบ ฉันเคยทำผิดพลาดมากมาย เหมือนกับคนอื่นๆ ความผิดพลาดเหล่านั้นเป็นเพียงเพื่อยอมรับว่าเราอยู่ที่นี่เพื่อเรียนรู้ที่จะพัฒนาและเอาชนะตัวเอง เรียนรู้ที่จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความจริง ฉันขอโทษที่ไม่ได้เปิดเผยตั้งแต่แรก ฉันอยู่เคียงข้างคุณ อยู่กับคุณตลอดมา ลึกลงไปในหัวใจ เข้าไปข้างใน พื้นที่ที่นิ่ง นุ่มนวล ไม่มีเสียง มองไม่เห็น ไม่มีความคิดใดๆ ไม่มีความกลัว ไม่มีความเกลียดชัง ไม่ตัดสินใดๆ ค้นหาโลกภายใน สถานที่ที่เราพบความงาม ความรักทุกอย่าง สัมผัสได้ในตัวเรา กระแสแห่งความสุข ความแท้จริง แห่งรักบริสุทธิ์ คุณคือความรัก คุณรู้ไหม แสงสว่างภายในของคุณ กับของฉัน นั่นคือสิ่งเดียวกันที่รัก รักมากมายค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
พี่จ้อนเนี่ยก็บอกว่าถ้ามีเวลาเหลือก็อยากจะคุยเรื่องไทแรนท์ภาคเล็กไม่แน่ใจว่าภาค3หรือเปล่านะพี่จ้อนพี่จ้อนอยากจะพูดช่วงนี้เลยไหมคะถ้ารอท้ายรายการเล็กเกรงว่าเดี๋ยวพี่จ้อนจะไม่สะดวก ค่ะพี่จ้อนแม่
ค่ะ มันเป็นภาคสี่ค่ะ ภาคสี่ที่พี่ไทยแลนด์เขาเล่าเรื่อง พูดเลยก็ได้ค่ะแป๊บเดียวค่ะพี่ไทยแลนด์ก็พูดถึงว่า
ค่ะเชิญค่ะ
ระบบการ ควบคุมแฝงนะคะระบบการควบคุมแฝงที่มนุษย์สร้างขึ้นเองนะคะมันจะซ่อนอยู่ในความเชื่อและความกลัวคือซ่อนอยู่ในคัมภีร์ซ่อนอยู่ในตำราที่ทำให้เรา ทำตามๆกันมาแบบเช่นประเพณีนิยม ความเชื่อโบราณโบราณเก่าๆแล้วก็ ธรรมเนียมที่ปฏิบัติทำตามกันมาค่ะมันจะแฝงอยู่อย่างเช่นพูดถึงเรื่องตัวเลขอะนะคะ ตัวเลขที่แบบว่า มีหลายตัวเลขที่เขาฝังความเชื่อให้เราว่า มันไม่ดีอ่ะมันไม่ดีไม่ควรจะใช้หรือว่ากลัวตัวเลขตัวเนี้ยแล้วตัวเลขพวกเนี้ยบางอันน่ะก็ถูกบันทึกในคัมภีร์คำสอนด้วยค่ะ ทีเนี้ยพูดถึงตัวเลขบางตัวเนี่ยจริงๆแล้วอะมันเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรหัสของความศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็มีความหมายดีๆด้วยแต่มนุษย์น่ะกลับบิดเบือนความจริงด้วยความเชื่อ ถึงความน่ากลัวและลึกลับและก็มักจะอ้างว่ามันเป็นหมายเลขของสัตว์ร้ายเป็นของสัตว์เลื้อยคลานที่ถูกตราหน้าว่าโหดร้ายแล้วก็น่ากลัว บางทีก็บรรจุอยู่ในคัมภีร์แล้วก็ให้ตีความผิดๆฝังความกลัว เข้าไว้ในจิตใต้สำนึกของมนุษย์อ่ะ ตีตราว่ามันเป็นปีศาจร้ายอย่างเช่นตัวอย่าง มีหลายตัวเลขนะเช่นเลข666เนี่ย ในคัมภีร์ของมนุษย์ที่เขียนไว้นะคะ บอกว่าเป็นจำนวนของสัตว์ร้าย แต่เขาบอกจริงๆแล้วว่า666อ่ะมันไม่ใช่ความรุนแรงแต่มันเป็นรหัส เตือนความจำของมนุษยชาติในการ ประสานโลกทางจิตวิญญาณแล้วก็วัตถุก็คือทางกายภาพด้วยเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพในการสร้างความเป็นจริงถึงที่มาของพระเจ้าของเราซึ่งมันจะขัดแย้งกับตำราที่มนุษย์เขียนขึ้นมานะคะซึ่งความจริงเลข666เนี่ย มันหมายถึงการยอมรับความสำคัญอันศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์ แล้วก็สามารถละลายความกลัวที่ผูกติดมา ที่เป็นสัญลักษณ์อะค่ะการตระหนักรู้ว่าเป็นประตูสู่มิติที่สูงขึ้นเชื่อมต่อกับธรรมชาติแบบไม่สิ้นสุดเลย666อ่ะเตือนเราถึงระบบการควบคุมที่ทำให้เราเป็นทาสนะแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องมือสำหรับการปลดปล่อยได้ความจริง666เนี่ยเขาจะหมายถึงว่า โปรตอน6นิวตรอน6อิเล็กตรอน6ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของ รูปแบบที่มันเป็นของร่างกายเราอะร่างกายเราที่มันมี ร่างกายมนุษย์ในมิติ3อะจะประกอบด้วยคาร์บอนใช่ไหมถ้าไม่มีคาร์บอนเนี่ยมนุษย์อยู่ไม่ได้อะค่ะ แต่ตอนนี้เราก็จะแปลงคาร์บอน ไปเป็นคริสตัลไปเป็นกายแสงใช่ไหมแต่มนุษย์ในมิติที่3ปกติอะเขาจะต้องมีร่างกายที่เป็น คาร์บอนเพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยศึกษาเรียนรู้วิวัฒน์การเติบโตทางจิตวิญญาณจากคาร์บอนน่ะไปเป็นกายคริสตัลทีเนี้ย666เนี่ยมันจะเป็นรหัสเลขาคณิต อันศักดิ์สิทธิ์ของชีวิตที่เป็นรากฐานการดำรงอยู่ของชีวิตมันไม่ใช่จำนวนปีศาจหรือว่าจำนวนสัตว์ร้ายที่เขาฝังหัวมานะคะแต่มันเป็นจำนวนของชีวิตคือพิมพ์เขียวของพระเจ้าที่ช่วยให้จิตวิญญาณเราเนี่ย สัมผัสกับ ยานพาหนะของเรายานพาหนะของเราในที่นี้หมายความว่า เมอร์คาบ้านะคะ รูปทรงเลขาคณิตอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ เนี่ยคือความเชื่อเนี่ยเขาปิดกั้นไม่ให้บิดเบือนไม่ให้เราอะเข้าถึง จิตวิญญาณของเราเข้าถึงความเป็น มีว่าร่างกายเราอะเป็นเมอร์คาบาได้นะคะทีนี้เขาก็บอกว่าทางเลือกของมนุษย์อะเลือกเอาเองตัดสินใจเองอิสรภาพและเสรีภาพที่ผู้สร้างให้มาแล้วซึ่งเป็นจนพูดทุกตอนเลยทุกภาคเลยอะค่ะอิสรภาพและเสรีภาพ พระผู้สร้างให้เรามาแล้วให้เลือกว่า จะใช้ความกลัว แล้วก็ตกเป็นทาสของเขากับเลือกที่จะเพิ่มอำนาจให้ตัวเองแล้วก็ก้าวข้ามไปเขาว่าให้เลือกเองเพราะว่ากุญแจเนี่ยอยู่ในตัวเราแล้วนะคะ ทีเนี้ย ต่ออีกนิดนึงนะคะ ระบบการควบคุมเนี่ยเขาที่เขาเปรียบเทียบระบบการควบคุมเท่ากับระบบสัตว์เลื้อยคลานเท่ากับระบบผู้มีอิทธิพลที่สะกดคำว่าซื่อสัตย์ไม่เป็นผู้มีอิทธิพลเขาก็จะครอบงำมนุษย์อะ ที่แบบว่าไปนับถือผู้มีอิทธิพลที่ มีอำนาจเยอะมีเงินเยอะอะไรพวกเนี้ย แล้วพวกเนี้ยเขาก็ใช้ AI เข้ามาเป็นเครื่องมือในการควบคุมระบบด้วย AI เนี่ยเขาก็จะแทรก เครื่องมือของเขาเนี่ย แทรกเหตุการณ์ เท็จลงมาในความทรงจำร่วมกันเพื่อ แบ่งแยกการรับรู้ของมนุษย์ แล้วก็ความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณให้มนุษย์อ่อนแอลงนะคะการควบคุมเนี่ย AI เนี่ยเขาจะออกแบบ มาเพื่อให้มนุษย์รู้สึกสับสนสงสัยแล้วก็ขัดแย้งกันเช่น โพสต์ที่แบบสะใจอะคำรุนแรงอะ โพสต์ออกมาพอมีคนโพสต์ออกมาคนอื่นก็เข้าไปเม้น แล้วก็ด่ากันโต้ตอบกันไปแล้วก็ คำรุนแรงเนี้ยเขาก็ส่งต่อๆกันไป มันก็จะเป็นอารมณ์ร่วมอ่ะมันเป็นพลังงานลบอะค่ะ ในสื่อโซเชียลนี่แหละ คือสะใจก็ด่ากันไปด่ากันมาแล้วก็ส่งต่อพลังงานลบออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็วเลยอะค่ะทั้งโลกเลยเขาก็ตามกันวันเนี้ยเขาบอกว่าเหล่านี้ทำให้การเชื่อมต่อความจริงตามธรรมชาติน่ะถูกตัด ซึ่งมนุษย์ก็ไม่รู้ตัวไงฮะว่าตัวเองเนี่ยถูกตัดแทนที่จะไปรู้ความธรรมชาติความเป็นจริงของมนุษย์เชื่อมต่อตัวตนภายในเขาก็ทำไม่ได้นะเพราะว่าเขาก็เชื่อแบบนั้นหลงไปแบบนั้นแล้วก็มีความสุขแล้วก็มีความสนุกอะ เรื่องแบบนี้โดยที่เขาไม่รู้ว่าเขานั่นแหละถูกควบคุมแล้วแหละค่ะ วันนี้เล่าเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ